วันนี้ค่ะดาก็อยู่ที่บริษัท KUM Corporation สาขา 1 ที่ชลบุรีนะคะ วันนี้ดาจะมาแนะนำรถเข้าใหม่ค่ะ เป็นรถ Hino Mega 500 ค่ะ ปี 54 ค่ะ 212 แรงม้า น้ำหนักรถนะคะอยู่ที่ 9.3 ตันค่ะ น้ำหนักบรรทุกนะคะอยู่ที่ 15.7 ตันค่ะ ส่วนน้ำหนักรวมอยู่ที่ 25 ตันค่ะ เป็นรถ 10 ล้อตู้ 10 บานค่ะ เพลาเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพภายนอกหัวเก๋งกันเลยนะคะ
สภาพหัวเดิมนะคะ ไม่เคยทำสีค่ะ ไม่เคยโดนชนหนักนะคะ
เดี๋ยวดาพาไปชมภาพในหัวเก๋งกันค่ะ สภาพภายในสวยค่ะเฟอร์นิเจอร์ครบนะคะ ตอนนี้ไมล์วิ่งอยู่ที่ 430,000 กว่าโลนะคะ ระบบเกียร์เป็น 6 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาดูสภาพยางกันนะคะ อันนี้นะคะเป็นล้อแม็กค่ะ เป็นยางเรเดียนนะคะ ขนาดยางค่ะจะอยู่ที่ 11R 22.5 ค่ะ สภาพยางโดยรวมนะคะ จะอยู่ที่ 60% ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเพลาใหญ่ค่ะ เรามาดูตู้ใบนี้กันนะคะ ตู้ใบนี้ค่ะ ต่อที่อู่ศักดิ์สิทธิ์สามพรานนะคะ ความยาวตู้นะคะจะอยู่ที่7เมตร60ค่ะ ส่วนความกว้างนะคะจะอยู่ที่2เมตร50ค่ะ เราไปดูด้านหลังตู้กันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในตู้กันเลยนะคะ ความยาวในตู้นะคะ จะยาวอยู่ที่7เมตร40ค่ะ ส่วนความกว้างจะกว้างอยู่ที่2เมตร40นะคะ ความสูงสูงอยู่ที่2เมตร50ค่ะ หลังคาเป็นหลังคาลอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคัสซีกันนะคะ คัสซีสวยค่ะ คัสซีไม่บวมไม่คดค่ะ เพราะรถเราไม่เคยชนหนักค่ะ เป็นไงบ้างคะกับรถ Hino Mega 500 คันนี้ ราคาเพียง 1,490,000 บาท เรายังมีบริการด้านไฟแนนซ์ด้วยนะคะคันนี้นะคะจัดได้อยู่ที่ 1,200,000 ใช้เงินดาวน์โดยประมาณอยู่ที่ 290,000 ค่ะ ถ้าส่ง 4 ปีนะคะ จะอยู่ที่ 33,000 ค่ะ แต่ถ้าส่ง 5 ปีจะอยู่ที่ 29,000 ค่ะ ท่านใดสนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่บริษัท KUM Corporation สาขา 1 ที่ชลบุรี หรือโทรสอบถามได้ที่ 081-373-9793 หรือเบอร์ ID Line อยู่ที่ 081-373-9793 และฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ